สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาขายของอีกแล้วนะคะ ที่ car boot sale นะคะ ที่นี่นะคะก็จะอยู่ที่ลิงคอนนะคะ ก็คนไหนผ่านไปผ่านมาก็แวะมา เดินเที่ยวตลาดนัด car boot ได้เลยนะคะ ก็วันนี้จะเป็น นี่นะคะก็โล่งๆหน่อยนะคะ เมื่อคืนฝนตกเนาะช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ทุกคน ก็ เตรียมต้อนรับหน้าหนาวที่จะเข้ามานะคะ คนเขาก็มาซื้อของกันนะคะ เข้ามาพร้อมกับ รถนะคะ ก็จ่ายเพิ่มนะคะ คนไหนเข้ามาก่อนเนาะก็เสีย เพิ่มนะคะ ที่นี่นะคะ อาหารการกินเขาก็จะมีผลไม้มาขายด้วยนะคะ แล้วก็ขนมนะคะ ส่วนนี้เขาก็จะมาขายประจำนะคะ เป็นแบบพวก เบอร์เกอร์นะคะ เป็น food ของฝรั่งนะคะ วันนี้กิ๊กก็เอาของมา นี่นะคะ ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น record นะคะ สำหรับที่นี่นะคะ คนไหนที่เข้ามาเนาะเขาก็จ่ายค่าเข้า 10 ปอนด์นะคะ แล้วก็ เขาก็จะมีเวลากำหนดออกนะคะ แล้วก็เขาก็จะคืนเงินครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาอีกตอนช่วงประมาณเที่ยงนะคะ ก็ จ่ายเพิ่มอีก 1 ปอนด์นะคะ ของที่ก็มานะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ไม่รู้จะน่าสนใจหรือเปล่านะคะ ก็มาดูกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ กิ๊กก็จะถ่ายให้ดูรอบๆนะคะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะทุกคน
Is that a gun in there? Is that a rifle in there? No, it's just a box.
No.
You got any rifle?
One. We just cover that.
The last one I've got. Oh.
You know why? China's taking them off.